ดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องปาริชาแนลของเรานะคะ วันนี้เราจะมาดูเงินไหลมาด่างชมพูของเรา ซึ่งน้องไม่ชมพูอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ
เตรียมไว้ ใส่น้องเงินไหลมาด่างชมพูของเรานะคะ อ้าวกระเด็นไปนู่นแล้วกระถาง เก็บมาเก็บมานะคะ ก็จะมีไซส์นี้ ไซส์นี้นะคะ เราจะไม่ใส่ใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวน้องเขาคุมความชื้นยากนะ มันก็จะเน่า แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ ดูนะคะ เราก็จะดำเนินการหั่นน้องนะคะ เป็นหลายๆกระถาง ตามนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งของเรานะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะคะ ขุยมะพร้าวละเอียดแล้วก็เพอร์ไลท์นะ แล้วก็ขยี้ขยี้ จริงๆขุยมะพร้าวเพื่อนๆจะแช่น้ำก่อนก็ได้ เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็อะไร vermiculite นะที่เฟิร์นใส่ แต่จริงๆเพื่อนไม่ต้องใส่เพอร์ไลท์หรือ vermiculite ก็ได้ จริงๆเพื่อนใส่แค่ขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวสับ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ อัตราส่วนพอประมาณ แต่นี้เป็นสูตรของเฟิร์นนะ ที่ขาดไม่ได้เราก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสไปด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ ให้มันผสมเข้าไป ออสโมโคสเนี่ยก็จะช่วยให้น้องเขามีสารอาหาร แต่อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าน้องเขาเพิ่งเริ่มเข้ากระถางเดี๋ยวน้องเขาจะตายนะคะ ก็จะผสมทั้งสองกันนะคะ อัตราส่วนพอๆกันเนาะ อ่า อันนี้เราก็บีบน้องเข้ามานะคะ ใส่ในถาดผสมของเรา คืออัตราส่วนของมะพร้าวสับเนี่ยก็จะเยอะกว่านิดนึงนะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ เราก็ตักอันนี้นะคะ ที่เราผสมไว้ใส่โรยเข้าไปเฟิร์นถ่ายทำคนเดียวอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพื่อนๆโรยเข้าไปไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้เนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้มันมีทั้งเพอร์ไลท์กาบมะพร้าวสับ ในนี้ก็จะมีที่เราผสมไว้แล้วเนาะ ใส่เข้าไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เฟิร์นใช้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วต้นไม้พวกนี้จะไม่ชอบดินนะคะ ตอนแรกๆเฟิร์นก็ไม่รู้นะ เฟิร์นว่าเขาเลี้ยงแบบแคะแกรนอะ เฟิร์นใส่ดินไปเยอะ น้องเขาก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่นะคะ เป็นอันเสร็จนะ อุปกรณ์ในขั้นตอนการหั่นของเรานะคะ ก็จะมีปูนแดงไว้ทานะคะ เวลาเขาตัดมีดนะคะ มีดเฟิร์นใช้อันนี้ด้วยคมนะคะ แล้วก็จะมี Starter G นะคะ ที่เราใช้ผสม เราจะผสมเพิ่มในนี้นะ เนี่ยเราก็จะใส่ลงไปนะคะ กันแมลงนะ นี่นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เราก็จะมาตัดกันเริ่มเป็นต้นแรกนะคะ เราก็จะตัดน้องเขาเนี่ย อันนี้คือดูน้องเขานะคะ ราก เดี๋ยวเฟิร์นโฟกัสให้ดู ดูรากน้องเขาเต็มหมดแล้วนะ จริงๆเดี๋ยวเฟิร์นจะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาด้วยนะคะ แล้วก็จะตัดน้องเขาด้วย จริงๆน้องต้นเนี้ยเป็น ตัวร่างกายหมดแล้วนะ ดูสิเพื่อนๆ เป็นร่างกายหมดแล้วนะคะ สวยมาก เนี่ยใบที่น้องเขาออกมาใหม่ก็จะเป็นร่างกายนะคะ สวยมาก แต่นี่คือเฟิร์นไม่ได้ตัดเลยน้องเขาก็จะไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออกชมพูแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดน้องเขานะคะ เขาจะได้แตกเป็นสีชมพู เราก็มาบำรุงน้องเขากันนะคะ ดูโคนต้นน้องเขาสิ สีเขาสดมากเลยตรงโคนต้น นะคะ นี่เขาขึ้นมาใหม่นะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูข้างบนนะคะ เราก็จะตัด เราก็จะตัดสักสามข้อ น้องให้น้องเขาได้โตได้อะไร ข้อน้องเขายาวมากเลยเพื่อนๆสังเกต โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว เฟิร์นขอตัดก่อนนะ นี่อุปกรณ์การตัดของเฟิร์น เฟิร์นจะใช้มีดอันนี้ตัดนะคะ อันนี้เมื่อกี้โดนปูนแดงมานะคะ เราก็จะตัดชึบระหว่างข้อให้น้องเขาอยู่ในกระถางนะคะ พอเราตัดแล้วเดี๋ยวเราก็ จะทาปูนน้องเขาตรงนี้นะคะ อันนี้เฟิร์นตัดเป็นกิ่งยาวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เฟิร์นอาจจะเอาน้องเขาพันใส่กระถางทั้งกิ่งอย่างนี้เลย หรือว่าอาจจะตัดข้อสั้นๆแล้ววางไว้บนกระถางนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ก็จริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยพอได้อย่างนี้มา เพื่อนๆก็ทาปูนนะคะ แล้วก็ใส่ในกาบมะพร้าวได้เลย ก็เป็นอันจบนะคะ ที่เรามาเมื่อกี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราตัดนะคะ แล้วเราก็ทาปูนแดงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องเนี่ยใส่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้น้องเขาแห้งสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นที่เหลือกัน แล้วก็จะเปลี่ยนกระถางต้นไม้น้องๆด้วยนะคะ ดูก่อนค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดน้องเขาเนาะ ตรงยอดนี้ นะคะ เดี๋ยวเราตัดออกไปชึบ อ่า เดี๋ยวเฟิร์นตัดให้ดูนะ อันนี้เฟิร์นอัดมือนึงแล้วก็ตัดมือนึงนะคะ เราก็ตัดน้องเขา เนื่องจากน้องเขาไซส์เล็กนะคะเฟิร์นก็จะใส่อันเล็กๆนะ นี่นะคะ ก็จะใส่ไปงี้ อันนี้น้องเขาไม่มีใบนะ เราก็จะใส่อย่างนี้เลย แล้วก็กบใส่ไปหน่อยนึง ให้น้องเขาชื้นๆไว้นะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เรียบร้อย อันนี้แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในที่แช่กากมะพร้าวเราก่อน นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอาไปใส่ไว้ปุ๊บนะคะทำแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอานี้ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ปักลงไป ปักไปเท่านี้เนาะ แล้วเราก็เอานี้กบนิดนึง ให้น้องเขาพออยู่ได้ แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้ว แล้วก็รอนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ขยายพันธุ์เงินไหลมาด่างชมพูเรียบร้อยนะคะ